หาลงบ่ถึก หาลงผิด ตีนไปทางตะเวนตกบ่ สบายดีทุกคน มื้อนี้เรามาส่งสการ คนในบ้านนี่แหละ แต่ว่าเรามาลัดอยู่ทางเลยทุกคน เราบ่ได้เข้าป่า เอ้ย เราบ่ได้เข้าบ้านว่าผิด เรามาลัดอยู่ทางแล้วก็เข้าป่าเลย นี่ อันนี้คือบ้าน เราสิเข้าป่าเลยเพราะว่าบ่ได้เข้าบ้าน อันนี้คือไตโหงทุกคน ไปไปไป ไปเอาคุ้มไปขึ้นรถไง เอานานบ่ ไปไป ตายมีแฮนทุกคน ตายมาแต่ไทย ไปหาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหาก็ได้สามเดือน นอนนอนหลายตายเลยบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้ นี่คือทางไปปราสาท
อย่าเฝ้าเออได้แล้วบ่
อ๋อเพิ่นอยู่ในหันบ่ ทางทางบ่นะ
หาใหม่นะไม่ได้มันติดเลย
เนี่ยทางทางไปบ่นั้น
ทางลูกไปชูไว้นะฮะ
เออ อืม
แล้ว
ถ้าตายไม่แห้งหรือว่าตายอันนั้นบ้านเฮานะสิบ่จูดทุกคน สิฝัง
อยู่หันกับคนในบ้านแล้วก็มีแต่ว่ามันอยู่โคใหญ่หมู่ มันเฮ็ดงานกัน
โอเคครับกล้อง เออเจ้าเมืองยังหลามเนอะพอแล้ว
อืม แปลงแปลงลงแล้วสวานลงไปซ้อนบ้านนี้ฮะ มันจังไหว มันพดยังระยะหายจะได้เนี่ยพดลงมาเบิ่งเอานี่ แทะเบิ่งข้างแน่จะบ่อนหีบกับอันนี้ฮะ อ่า บ่ได้แทะเลยเด้อ อืมบ่ยานมันสั่นหลุดนั่นแหละยานมันทิ้งแล้วแล้ว
ลงหยาเนาะ
จิกหยา
เก็บให้พุทธิแป้ไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น ตันดึงได้ พอเพชรนี่ ชมชื่อพอเพชรนี่ เออประมาณพอแม่ตรงท่าอะไรนะ
อยู่หันกับคนในบ้านแล้วก็มีแต่ว่ามันยืนโคใหญ่หมู่ มันเฮ็ดงานกันบ้าน ครับยืนโคน้อยหมู่กันอยู่โคใหญ่ เฮ็ดงานกัน
เสียงชานนะมันเสียงโจกมันเสียงจกไม่ติด
อยู่บ่ได้ไกลกันแล้วเราบ่ได้ไปหาจักเทื่อตอน มันได้เขตได้พุ่น
มันสิลึกอยู่แล้ว
กระเป๋าเครื่องแล้วก็มีได้แล้วสอนกันเครื่องเปียก
อ้าวบ่ได้ห้ามมาบ่ได้บ่
ยายเนี่ยนะเราสิอดบ่ได้นะ
เนี่ย
ทรมานเนี่ย เออเขาว่าแล้ว เป็ดด้วยอีหนามันบอกว่าเป็นนะ
หนาวะนะ
ชื่อหนา
เออเอาความกิน
ไปไปไป แม่ลงมาแล้ว บ่พาไปบ่
บ่พาไปเขายังเอานั่นลงมาอยู่ อย่าพาเอาหน้าเข้ามา เพิ่นแล้วเรียบร้อยเพิ่นจะแต่งพาเขานะ
เออ เป็นยังตั้งใจตู้ตั้งใจ กินจะเชื่อเด็กง่ายเลย
เยซ่า
หน้าสาดนะนะนะ ทางใดโหทางใดตีน
เอาเซอร์เด็
อืม
เซอร์ได้จ้ะ ถือร้าน เลิกภายในเพลงแอว ของพ่อนั้นเลิก เราก็มีลุงด้วย
เปิดใจอยู่นานะแต่ว่าเบิ่งบ่ตุนบ่ตูแล้วบ่ได้ เปิดนามันล้างน้ำล้างหน้า
โอ้ได้
โทษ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  ขออนุญาตเด้อ อารมณ์บ่ถือจังหวะแม่นอารมณ์ผิด เต้า หาอารมณ์บ่ถือ อารมณ์ผิด ตีนไปทางตะเวนตกบ่ เพิ่นก็สิให้ประตูพระแพง
มาเฮ็ดนาอยู่บ้านนี่เนาะ
โอ้หน้ามันก็เห็นแล้วพอดีแล้ว
ถางให้ปลูกยาง ผู้เฒ่าปลูกยางอยู่ฮะ แต่สี่ห้าปีแล้วแข่งกันแล้วแหละกับลูกเคยเจ้ะ <laughs> ยาวแปลว่าเฒ่าเยอะว่ะ มีอย่างว่า
ว่าจะเลี้ยงไก่ละอายุตมเจ้าก็ได้
อืม
ไก่บ่ได้มี
<laughs>
มีไก่จัง
เฮาไอ้ไอ้นะไอ้นะ ไอ้ดังเฮาถ่ายบ่ได้เห็นหน้าบ่เป็นหยังนะ
มากับท่านหันเนาะ
เวียนหน้า
เออเฮาบ่ได้เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังนะมาว่ะ
มันเป็นหยังนะ
เออเนาะเฮาบ่ได้เห็นหน้าก็ว่าเฮาบ่เห็นหน้ายังว่าบ่ไหวเพิ่น หลายคนว่ายันหมู่หายอะน้องว่านะก็เลยว่าเฮาไว้ไทยเห็นหน้า
ดีได้มาหามามาฮอด ที่โอ้ยมายากยังนี่ก็ยังพอเห็น คนเป็นยังยากเลย
เดี๋ยวว่าง่ายสุดเนาะนี่เนาะ บ่ว่าง่ายอะไรเบิ่งแล้ว
อืม มาแต่เนาะบ่ใช่มาแต่ไทยก็คือว่าง่าย
อืม
มือมือเดียวฮอดเนาะบ่ใช่ว่ามือเดียวแหละแต่พุ่นฮู้ตอนเช้าแต่มาฮอดพี่ก็ตอนเช้ามื้อนี้ก็ฮอด
โอ้มีเงินแสนบ่เห็นแล้ว
เออ
คนหาผู้คนบ่แน่นอนเนาะ บ่แน่นอนแหล้วบัดนี้แล้วเฮาอยากได้เฮาบืนไปเพื่อครอบเพื่อครัว บ่แล้วนะ เพราะว่าไผ บ่เป็นคือเฮาคิด
เอาไว้ทิ่มน้ำใช่บ่ หึ ทิ่มน้ำใช่มันยานมาควัดเลย
เออกินออกแล้ว น้ำเนี่ยเพิ่นตัดมา ถูกแล้ว เออยาเบิดฤทธิ์แล้วสองคืนแล้ว ยาเบิดแล้ว
เออ
เพราะคันเขาคันเขาบ่ไอ้บ่พาก็
อ๋อ
ค่ารถมาแต่พุ่นน่ะเพิ่นบ่
ไปรับ
ตาแก่บ่
ค่ะ ค่ะ
บ่แล้วทางนี้แหละเสีย มารับแต่ว่าค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลนี่
อ๋อ
อืม
จะ
เฒ่าแก่
ตา
รู้ว่ามัน
ฮับ
แก่
ตายสาเหตุหยัง
อ๋อเพิ่น พาอั่นพาพิสูจน์จับเจ้อทุกคน
สารมันเต็มกระเป๋าแล้วนี่
พาพิสูจน์พาชันสูตรจับเจ้อ
แต่ว่าแบบเดินทางสะดวกอะนะว่าไง
พี่น้องฝั่งฝั่งไทยนะพาให้หมอแพทย์นะ แล้วก็เจ้านายเรา
มันยากอยู่ลาวเรานี่แหละ
ออกค่าใช้จ่ายให้
บ่ได้
ค่าผ่า ฝนก็ตก
กาแฟเอายังบ่อยู่
เอาน้ำใส่แล้วก็ถมขี้ดินต่อ
เหลือได้กินไก่นะ กินไก่เนี่ยเขามาเขาว่าอยู่ บัดบ่ไปฮัน เออมันบ่บัด ตัวดำๆอยู่เรื่องปูปลากันบ่ เออบ่ เออสาวผู้ใดเลย เอาคือชื่อคือบอก
มันเต็ม เต็ม
โอ้พอดี ปลาเราพอดีเนี้ยอันนี้เป็นอะไรเนี้ย เอาเยอะมันเตะนะ
ฝนกำลังตกฝนฝนก็ตกแห้ง
เขาก็เช็ดมือไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กใส่มันจะดีนะเดี๋ยว
มักโลบ่
มาได้เนี้ย
อยู่อยู่มาจะได้ยินโหดอ่ะ ตัวนะนะ เนาะ
ทำทำค้าเอาไข่แล้วก็เอาเฮ็ด เอาปั๊บ
ยันลงเลยอยู่อยู่
ลงตั้งน้ำก้า เราใส่ไปได้ละมันลงไปได้ละไอ้เลี้ยว เดี๋ยวไปหามีด
เราเหมือนปี้
ปีแพ้ก็ได้มีลง
ซื้อไม่ได้ปี้ซื้อ ซื้อกันน้ำ
แล้วทุกคนกำลังมือเด้อทุกคนเด้อ ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อสบายดี